ขึ้นเลย แล้ว ทำงานก่อนเด้อทุกคน สวัสดีจ้าทุกคนดูพี่เสือมาอีกแล้ว เกือบจับได้ไหมทุกคน จับพี่เสือ ปลูกตะไคร้กันจ้า ใครเคยมีไหมปลูกตะไคร้หนาแรง เวลาหนาฝนไม่ปลูกโอ้ก็มันแฉะเนาะ มันขุดค่อนข้างยากเราก็เลยไม่ปลูก ปลูกตอนนี้แหละดีแล้ว ปลูกใกล้ๆบ้านด้วย อาศัยรดน้ำอู้แต่ว่ารกแท้ๆทุกคน หญ้าแห้ง เป็นหญ้าที่เคยปลูกไว้ให้งัวนะ อันนี้หลุมเราขุดแล้ว เราก็จะปลูกแค่สองหลุมจะย้ายออกจากที่เดิม ที่เดิมมันจะเป็นป่าผักหวานเนาะ อันนี้ตะไคร้นะพอเวลาเราเอาไปปลูกพวกเขาก็แตกกอ แตกกอออก คุ้มหอดป่าผักหวาน เออ มันก็เลยหก มันเฮ็ดให้ผักหวานเฮาไม่โต มันหยาดอันนั้นกินด้วยหยาดปุ๋ย ก็เลยจะย้ายตะไคร้ออกมาข้างนอก เพราะว่าผักหวานเราอะย้ายไม่ได้เนาะ ย่านเหี่ยว ปลูกก็ยากพอแรงแล้ว จริงๆแล้วเขาเอา อันนี้รองก้นหลุมก็ได้เด้นี่เศษหญ้านี่ รองก้นหลุมตะไคร่นะ อันนี้ถากออกเพราะว่าเวลา อีกสักพักหนึ่งถ้ารดน้ำบ่อยๆเราหญ้าพวกนี้มันก็จะขึ้น ปลูกไม่ยากหรอกป้ายาปลูกตะไคร่นะขุดขุดขุดจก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 ก็ได้แล้ว นี่ก็หลุมลึกไปไหม หลุมลึกไปไหม มีเปลือกหอดเปลือกหงเปลือกหอยนั่นเด้ เอาแค่สองหลุมก็พอเนาะ โอ้ย เดี๋ยวก่อนพักยกก่อนเด้อหอบ ตะไคร่นี่ดีอย่างคือเวลาเราปลูกแบบที่รกๆอ่ะ พอใบเขาออกแล้วมันก็ยังจะคุมหญ้าไม่ให้เกิดได้เนาะ พอดีเลยตรงนี้มีตะไคร่อันนี้มะละกอ มะละกอเราติดเลยเห็นไหม เขาบอกมะละกอเตี้ย เดี๋ยวรอดูว่าเตี้ยจริงหรือเปล่า เดี๋ยวป้ายาขออนุญาตมาทางนี้อีกก่อนเด้อ จะขุดดินปกโคนเขา เพราะว่ามะละกอน่ะ ถ้ารากเขาลอยน่ะเขาจะตายเนาะ ขุดดินลงไปทับต้นเขาอีกก่อน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเตี้ยจริงหรือเปล่า เขาบอกมะละกอพันธุ์เตี้ย เอามาสองต้น รอดต้นเดียว <laughs> ปลูกอันไหนก็ได้ อุ้ย ซับอะไรน่ะดังแครก จักแผ่นอะไรดอก ถากหญ้าออกให้มะละกอพร้อม ถ้าได้ทำเรามันก็ลามไปเรื่อยยังไงเองทุกคน ตาสับดอกไม้ทิ้งเด้อ สับทิ้งไปครึ่งหนึ่งเนาะ ดอกไม้พ่อบ้าน จะสับก็ต้องขออนุญาตก่อนเด้ ผู้ชายปลูกดอกไม้นะจ๊ะ <laughs> มันมีหญ้านะก็เลยจะซับมันออกเดี๋ยวก่อนเด้อทุกคนเด้อ กระเทินทำเหรอ ทำออกสักหน่อยก่อน หกเหลือเกิน โอเค บัดที่นี้เราก็จะ ค่อยๆเห็ดไอ้นั่นเข้าไปเนาะ หมดแดงทราย ซับออกอันนี้ก็ได้ เป็นยาขนยา ตุ๊กแก หลายแท้ๆ เดี๋ยวป้ายาจะไปเอาตะไคร่ก่อนเด้อ หาอะไรมาบังเด้อตา แดดร้อนเด้อนี่ ไปหา อะไรมาปกโทรศัพท์ตากแดดเนาะ ก่อนจะถ่ายก็คือว่าไม่มีแดดเดี๋ยวป้ายาเดินไปเอาตะไคร่อยู่นู้นเด้อ โอ้ <laughs> หอบคือกันได้อนี่ เสียงหอบหายใจใส่ไมค์ก็จะแรงนิดหนึ่ง สุกเอาอยู่นี่แหละ เอาไปสัก 4-5 หัว เสร็จละ บัดสิเอาไปปลูกก็บ่มีหัวให้ปลูกสำเร็จนี่ นี่แหละปลูกตะไคร้หน้าแล้งสิหาหัวปลูกยากโอ้ คัน ไหนล่ะ อุ้ย รถไม่มีตะไคร้ให้ปลูกเลย กินหลาย ยังไงก็ได้อ่ะ นี่ ใส่ไปก่อน อึ๊บ โอ้ นี่ นี่ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว ตาไม่หาอะไรปิดโทรศัพท์บ่ มันจะร้อนนะมันจะน็อกเด้ <coughs> ว่าแต่ไปเอามาแล้ว คนก็ไปเอาตะไคร่อยู่ทั้งนี้กับนั่งปกโทรศัพท์เฉย <laughs> โอ้ย ได้แล้วทุกคน เอาอย่างนี้แหละป้ายาจะปลูกอย่างนี้เด้อ ไม่มีการซ้ำการเสริมดอกเด้อ เอาอย่างนี้เลย กอหนึ่งของเรา ใส่จักหลายๆหัวเนาะ เผื่อ อันไหน เขาไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วเขาเดี๋ยวเขาไม่รอด การปลูกใหม่ไม่ใช่ไอ้ดอก นี่ ใส่ลงไปเลยมีรากเลยได้นี่ มีรากอยู่นั่นใส่ไปเลย ไม่มีการลีลาและไล่ลาด นี่ โอ้ลืมตักน้ำมาไว้ อย่าปลูก พิธีรีตองมากหลายเนาะตะไคร้เขาไม่ได้ชอบแบบ พิถีพิถันมากหรอก ป้ายาก็ปลูกอย่างนี้แหละไอ้กอที่ ปลูกข้างในป่าผักหวานบ่เห็นวะ ได้กินคือกัน แต่ของป้ายาปลูกในนั่นนะโอ้ป้ายาใส่หลายเนาะต่อก้อนหนึ่ง แตกออกมาเต็มอยู่ บัดทีนี้เดี๋ยว เสริมอันนี้อีกจังหน่อยก่อน เสริมอีกมุมหนึ่งก่อน นี่เราก็รดน้ำ ไม่ได้ตักมา มา ทีนี้ก่อนนู้น บางคนนะเขาซื้อมาจากตลาดเนาะ เขากินไม่ทันเขาก็มาแช่น้ำไว้ อันนั้นก็ใช้ได้คือกันพอออกรากเราก็ลงดินได้เลยเนาะ อันนี้เราก็เอาสดๆจากสวนไว้จากต้นเขานี่แหละ ก็มาแยกออก ไม่แยกก็ได้ทุกคน ตะไคร้มันได้ปลูกงะยากเนาะ นี่ไม่แยกก็ได้ เอาเป็นติดๆกันยังไงก็ได้ก็เลาะอัน ที่เก่าเขาออก นี่ เลาะออกแล้วก็ใส่ไปเลยนี่ นี่อีกกิ่งหนึ่ง นี่ป้ายาก็จะใส่อย่างนี้แหละ พอเขาติดแล้วเดี๋ยวค่อยขยายออกอีก เห็นไหม ใส่ไปทั้งรากเลย ไปเอามาทั้ง รากเลยเห็นไหม ติดง่ายอยู่ ปลูกเลยลงไปในหลุมรถ ปลูกตะไคร้นอนๆจักหน่อยเด้อ จะได้แตกกอ นี่ เคยเห็นเสียนดินไหม โอเค เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเอาน้ำมารดสำหรับคลิปนี้แค่นี้เลยจ้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีจ้าไปแล้วจ้า บ๊ายบาย มันมีเสียนดินวิ่งตุบๆๆๆอยู่เด้อทุกคน เรียบร้อย วิธีปลูกตะไคร้ไม่ได้ยาก